กำลังจะมาแล้ววันที่ 20 ตุลาคมนี้เวลา 6 โมงเช้าสำหรับการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่ง plus ผ่านแอปเป๋าตังค์ซึ่งย้ำก่อนว่ามีแค่ 20 ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะครับ วันนี้ Econ Daily News จะเลยมาขอบอก 3 ขั้นตอนสำคัญที่ทุกคนต้องเตรียมตัวกันให้เป๊ะก่อนถึงวันลงทะเบียนจริง ขั้นตอนที่ 1 เช็คคุณสมบัติง่ายๆเลยนะครับ ต้องมีบัตรประชาชนสัญชาติไทยอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และที่สำคัญคือ ณ วันที่ 1 ตุลาคม 2568 คุณต้องไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงไม่เคยถูกระงับสิทธิ์คนละครึ่งในเฟสเก่าๆด้วย ขั้นตอนที่ 2 อัปเดตแอปเป๋าตังใครมีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว ให้รีบไปเช็คแล้วก็อัปเดตเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีก็สามารถโหลดได้ผ่าน App Store และ Play Store ขั้นตอนที่ 3 ผูกบัญชี G Wallet ให้เรียบร้อย เปิดแอปเป๋าตังแล้วกดเมนู G Wallet ทำการสมัครและผูกบัญชีให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม แล้วยืนยันตัวตนผ่านระบบกรุงไทยเน็กหรือสแกนใบหน้าก็ได้ แค่ 3 สเต็ปนี้พอถึงวันที่ 20 ตุลาคมเวลา 6 โมงเช้าปุ๊บ คุณก็พร้อมกดลงทะเบียนรับสิทธิ์ 20 ล้านคนแล้วล่ะครับ ผู้ที่เคยร่วมเฟส 5 มาแล้ว จะรู้ผลทันทีผ่านแอปเป๋าตังค์ส่วนมือใหม่ต้องรอลุ้นผลทาง SMS ภายใน 3 วันทำการ ส่วนฝั่งร้านค้าก็คึกคักไม่แพ้กัน เพราะกรมธุรกิจการค้าเขาเตรียมดึงร้านค้าเข้าร่วมโครงการกว่าอีก 100,000 ราย ทั้งโชห่วย แฟรนไชส์และร้านไทยซีเล็กทั่วประเทศ โดยร้านค้าที่เคยร่วมคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อน ให้รีบอัปเดตแอปถุงเงินด่วน ถ้าคุณสมบัติผ่านจะมีปุ่มกดคนละครึ่ง plus ให้กดยืนยันเข้าร่วมได้เลย ไม่ต้องรอทำเอกสารให้วุ่นวาย แต่ถ้าร้านไหนปุ่มไม่ขึ้น หรือเป็นร้านใหม่ สามารถไปลงทะเบียนที่สาขาธนาคารกรุงไทย หรือจุดบูธที่กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับธนาคารกรุงไทยได้ทันที การลงทะเบียนร้านค้าเขาเปิดแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2568 นะครับ อย่าลืมนะครับว่าลงทะเบียนประชาชนวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 เริ่มใช้สิทธิ์ 29 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 2568 เตรียมตัวกันให้พร้อม เตรียมเน็ตให้พร้อม แล้วไปจับจ่ายใช้สอยให้เต็มที่เลยครับ
เริ่มลงทะเบียนกันได้แล้วครับ